ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมคะ ก็คือแบบอยู่คอนโดแบบทำความสะอาดทุกวันนะคะ แต่ว่าฝุ่นก็คือเยอะมาก ไม่รู้ว่าฝุ่นมาจากไหน กวาดทีก็คือแบบแสบจมูกมาก ฝุ่นฟุ้งกระจายไปหมดนะคะ จนแบบไม่ไหวแล้วนะคะ เครื่องดูดฝุ่นต้องเข้านะบัดนาว แล้วก็ได้เป็นเครื่องดูดฝุ่นอันนี้มานะคะ อันนี้เขาจะมาในแบบไร้สายนะคะ แล้วก็แบบขนาดแบบน่ารักมากไม่หนักนะคะ ใช้งานง่าย แล้วคือพลังดูดเขาคือไม่ได้ไก่กานะคะ เห็นจิ๋วแบบนี้นะ แต่จะบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋วมาก เออ นี่เป็นไงล่ะ ฟึบเข้าไปเลย รุ่นนี้ก็คือเขาจะมีหัวมาให้สามหัวนะคะ แต่ละหัวก็จะใช้งานแตกต่างกันไปนะคะ ส่วนน้องคนนี้เขาก็จะแบบเอาไว้ดูดตามซอกตามหลืบเล็กๆต่างๆนะคะ เขาก็จะดูดพวกฝุ่นพวกอะไรอย่างนี้นะคะ ได้ดีเลย แต่ว่าพวกสนิมพวกคราบฝังต่างๆ เราก็ต้องทำความสะอาดเอง และนี่คือฝุ่นในห้องของเราในวันนี้ค่ะ นี่